เป็นวันแรกเลยนะคะ ทั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ผู้บัญชาการทหารเหล่าทัพคนใหม่หมดเลยเหมือนกัน
ใช่ยกเว้นผบ.ทบ.หน้าเดิม
อย่างหน้าเดิมใช่ไหมคะ เพราะงั้นก็เป็นคนใหม่ที่จะต้องมาเรียกว่าต้องจูนกัน จูนข้อมูลกันด้วย จูนสไตล์การทำงานด้วยกันด้วย
ใช่แม้ว่าคุณอนุทินจะคุ้นเคยกับผบ.เหล่าทัพมาแต่ว่าอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้สนิทสนมอะไรเงี้ยก็อาจจะยังไม่รู้มือรู้สไตล์กันแต่คุณอนุทินเนี่ยให้หลักการอันนึงไว้ว่าคุณอนุทินบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่คุณอนุทินเนี่ยคุมความมั่นคงเองคือไม่ได้ตั้งรองนายกมาคุมความมั่นคงเพราะต้องการที่จะเชื่อมต่อกับกองทัพด้วยตัวเองคุณอนุทินยกตัวอย่างว่าเหมือนยุครัฐบาลพรรคเพื่อไทยอ่ะเราจะเห็นว่ามีรัฐมนตรีกลาโหมตั้งแต่คุณสุทินมาจนมาถึงคุณภูมิธรรมแต่สิ่งหนึ่งในสายตาคุณอนุทินที่มองก็คือว่ามันมีช่องว่างคือทางกลาโหมของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่สามารถคุยกับกองทัพได้ทุกเรื่อง มีอะไรเนี่ยก็ต้องผ่านทหารเราจะเห็นว่าตอนยุคคุณสุทินหรือว่ายุคคุณภูมิธรรมเนี่ยเขาก็จะคุยผ่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็ให้ไปสื่อสารกับผบ.เหล่าทัพจะไม่ค่อยได้แบบคุยกันตรงหรืออะไรแบบนี้
อ๋อ เพราะอะไรอะคะพี่เล็กเพราะอะไร
คือพี่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่อาจจะไม่ได้สนิทสนมคือแล้วอย่างหนึ่งคือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าที่ผ่านมาเขากองทัพกับเพื่อไทยเนี่ยเหมือนอยู่คนละพวกเพราะว่ากองทัพเนี่ยถูกจัดให้อยู่ฝั่งขั้วอนุรักษ์นิยมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนแบบมันก็มีเหมือนเส้นบางๆกั้นอยู่อะทำให้แบบมันยังมีการไว้เชิงกันอยู่อันนี้มันก็สะท้อนจากการที่จะเห็นว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยในห่วง2ปีที่ผ่านมายุคคุณเศรษฐาจนยุคของคุณแพทองธารไม่ยอมปล่อยเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหม
เหมือนอยู่กันคนละฝั่งแม้ว่าสอดคล้องกับคำพูดอดีตนายกอุ๊งอิ๊งเลยนะ
ใช่ก็ยังคง คือ
<chuckles> เราอยู่ตรงข้ามกัน
เพราะว่าเขาไม่ไว้วางใจคือถ้ามุมนึงเราต้องเข้าใจเขาเขาโดนรัฐประหารมากี่ครั้งนะตั้งแต่คุณทักษิณมาจนน้องสาว
เออ อ๋อ ความรู้สึกมันจะให้แบบสนิทเนียนใจมันก็ไม่ได
ใช่เขาก็เลยไม่ไว้วาง้ใจต่อให้เขามีดีลกับขั้วอนุรักษ์นิยมก็ตามแต่ขั้วอนุรักษ์นิยมนั้นอย่างที่เราคุยกันเนี่ยว่าคุณทักษิณเนี่ยเขาไปดีลกับแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งแค่นั้นเขาไม่ได้ดีลกับทั้งขั้ว
ดีลกับทหารการเมือง
ใช่กับส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ เรื่องของสายสัมพันธ์เนี่ยมันก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นคุณอนุทินเห็นบทเรียนมาตลอดคุณอนุทินเนี่ยเท่าที่เคยคุยตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นนายกเนี่ยคุณอนุทินเป็นคนที่สนใจเรื่อง balance ระหว่างการเมืองกับกองทัพคนเป็นนักการเมืองเขาก็รู้กันอยู่ประเทศไทยเป็น บทบาททหารเนี่ยมีบทบาทแฝงในทางการเมืองเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นนักการเมืองก็ต้องรู้ว่าทหารในแต่ละยุคในแต่ละหน้าประวัติศาสตร์เนี่ยเขาคิดอะไรยังไงเพราะฉะนั้นคุณอนุทินเนี่ยเรียนรู้และศึกษามาตลอดและคุณอนุทินเนี่ยก็มีทีมทหารซึ่งเป็นคนใกล้ชิดเลยซึ่งคุณอนุทินเนี่ยสามารถที่จะถามได้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเหมือนเป็น
มันเหมือนแบบ ต้องอ่านกันเลยนะเหมือนกับต้องอ่านว่าอ่าน
ใช่
character ของแต่ละผู้นำเหล่าทัพเลยนะว่าเป็นคนคิดแบบไหนมี
ใช่
attitude มีทัศนคติในเรื่องความมั่นคงยังไงหรือแม้กระทั่งทัศนคติในเรื่องของการเมืองด้วย
ใช่แต่ว่าคุณอนุทินน่ะโชคดีตรงที่ว่ากองทัพในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แบบลึกลับซับซ้อนเหมือนในอดีตที่ผ่านมา20
อืม
ปีเนี่ยต้องบอกเลยว่ากองทัพเนี่ยลึกลับซับซ้อนในแง่ที่ว่าขั้วอำนาจหรือว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังกองทัพอ่ะคนนั้นมีอำนาจคนนี้มีบารมีใครขั้วใครเนี่ย
อืม อ่า เขาเรียกอะไรยุคลับลวงพราง
ใช่ แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยกองทัพมีความเป็นมืออาชีพเป็นฐานอาชีพมากขึ้นเราก็จะเห็นว่ามีการเปิดตัวมีการความคิดอะไรที่มันค่อนข้างจะอิสระมากขึ้นแล้วก็เป็นอาจจะพูดได้ว่าเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเราอาจจะมองว่าทหารเผด็จการอย่างเดียวเลยแต่เราจะเห็นว่าในห้วง
นะ อืม ค่ะ
5-10 ปีหลังเนี่ยทหารมีความที่เรียกว่ามีความเปิดกว้างแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของรับกระแสเสียงสะท้อนจากประชาชนมากขึ้นเพราะฉะนั้นคุณอนุทินก็ถือว่ามาในจังหวะที่โชคดี
อืม
ว่าทหารเนี่ยเขาก็มีความเป็นเปิดกว้างรับนักการเมืองนอกเหนือจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันแต่ว่าคุณอนุทินเนี่ยก็เห็นปัญหาในอดีตที่ผ่านมาคุณอนุทินก็เลยต้องมาขอคุมความมั่นคงเอง
กำกับเองอืม
ใช่เนี่ยแหละเพื่อที่จะอุดช่องว่างเพราะว่ามีอะไรเนี่ยคุณอนุทินช่วงตั้งแต่เป็นนายกเนี่ยให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่าผมโทรคุยกับผบ.สูงสุดแล้วโทรคุยกับผบ.ทบ.แล้วอ่ะอันเนี้ยคือแล้วสไตล์คุณอนุทินอันเนี้ยเดาได้เลยอ่ะสมมติคุยกับผบ.ทบ.พี่ปูครับคืออาจจะเป็นพี่แบบใครเป็นพี่เป็นน้องไม่รู้แต่ธรรมเนียมทหารเนี่ย
อืม อืม
มันคือต่างคนต่างเรียกพี่
อ่าวปอ
อ่ะ ใช่มันเริ่มต้นจาก connection วปอเมื่อ 20-30 ปีก่อนอย่างเช่นตาแป๋วเนี่ยเป็นน้องพี่แต่พี่ก็จะเรียกว่าพี่ตาแป๋ว
ค่ะ อ่าใช
ไอ้นี่ก็เรียกพี่เล็กไม่รู้ใครเป็นพี่อ่ะ
่ คือเริ่มต้นธรรมเนียมจากวปอแต่กระเป๋าไปเรียนอ่ะหลักสูตรของกองทัพทั้งหมดน่ะก็จะพี่กันหมดใช
ก็จะเรียกต่างคน่ต่างเรียกพี่เพราะฉะนั้น
คืออายุมากกว่าเราแบบรุ่นลุงรุ่นปู่ก็เรียกพี่อ่ะอย่างนั้นแหละ
ใช่แล้วคนที่เขาอ่อนกว่าเราคนที่เขาแก่กว่าเราเขาก็จะเรียกเราพี่เหมือนกัน
ใช่ใช่
อันนี้มันเป็นธรรมเนียมที่มันอาจจะ ย้อนแย้งกับเขาเรียกว่าอะไรนะประเพณีนิยมในการเรียกของเราแต่ว่าอันนี้มันเป็น
อืม
connection ซึ่งคุณอนุทินเนี่ยเชื่อได้เลยพี่ปูครับอย่างนี้ครับ
อืม
ผบ.บิ๊กปูก็จะบอกครับครับพี่หนูครับนายกครับอะไรอย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสไตล์ของพี่ว่าโดยสไตล์ของคุณอนุทินน่ะก็สามารถเข้ากับทหารได้อันนี้พี่ว่ามันเป็นข้อดีการที่สองคือจุดยืนของคุณอนุทินก็มีความคล้ายกับทางกองทัพก็คือจะเห็นได้ว่าก็มี
อ่าฮะ
คุณอนุทินมีอะไรก็จะบอกว่าให้กองทัพเนี่ยเป็นหลักเลยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาชายแดนหรือเรื่องของความมั่นคง
อืม อือหือ อือหือ